มา อืม อืม งามครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนนะครับมาพบมาพอกับจ่าชาติทุ่งลา channal ครับพี่น้องนะครับมาครับพี่น้องมานี่ สิ้นสุดการรอคอยครับพี่น้องนี่ครับใส้ตันนะครับหรือบางคนเอื้อนมดลูกหมูนะครับพี่น้องเด้อเป็นใส้ตันหมูหรือว่ามดลูกหมูนะครับพี่น้องเนาะ มากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับตำมือครับพี่น้องนี่ ตำบักพริกโคโลคิเลเนาะครับพี่น้องเนาะใส่หากผักซี่เนาะพี่น้องเนาะ อือหือ แซ่บกับบักพริกนี่บักพริกนี่หวานแซ่บเด้อ อืม คักเลย มา อืม อืม งามครับ อืม มันเป็นแนวเลยพี่น้องเด้อค่อยๆยำเด้อ อืม อืม พวงเลย อืม อืม งำงับ เครื่องบดบดีป่ะ อืม ผมลองสูตรไหม ผมต้มแล้วผมเอามา เอามาลองน้ำแข็ง ปลูกเลยพี่น้องมันไม่น่าเลย อืม โอ้หยาบอยู่เด้อ อืม อันนี้เขาเป็นพริกพริกแดงบ่ พริกยักษ์บ่ มองนี้มันเสียบเลยกึดๆเลย ใส่ตันรสชาติมันจืดๆได้พี่น้อง อืม คล้ายๆกับสบายนั่ง แบบ อืม บักพริกนี่กรอบ หวาน เผ็ดน้อยๆ สวัสดีครับเนี่ย เจียวพอดีเลยเจียว อืม อืม อืมเกลือ หวาน อืม นึกว่าง่วงมันออกความ ข้างหลัง บรรยากาศแบบ ดูเขาเขียวๆพี่น้องข้างหลัง ว่าเหนียวเลยเหรอ อืม อืม บ้าไปแล้วก็คือคล้ายๆกินคล้ายๆหนองงัวเลย อืม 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 คล้ายๆเลย ออกสีเลยโอ้ย หาดหัว อืม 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 หวานอมเปรี้ยว ใส้ตัน คักอยู่ แจ้ง มันต้มต้มบ่หล่น ต้องต้มหล่นกว่านี้ เอาครับพี่น้องครับก็ อิ่มเลยครับพี่น้องนะครับมันเหนียวมันปวดกรามเนาะครับพี่น้องเนาะแนะนำนะครับพี่น้องผู้ใดที่ไปกินก็ต้มร้อนๆน้อยๆนะครับพี่น้องเนาะ ถามว่าสุกบ่สุกนะครับพี่น้องสุกเรียบร้อยนะครับแต่มันเหนียวนะครับมันท่านเปื่อย <laughs> เอาขอบคุณคุณพี่น้องหลายครับพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจใจฉันนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้เอาบรรยากาศข้างหลังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับบรรยากาศเขาบ้านเฮากำลังเขียวๆนะครับพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณคุณหลายครับสำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องที่นี่สวัสดีครับ